เคยเล่าไปอย่างตอนนั้น ตอนนั้นนั่งวิน แล้วคือแบบ <laughs> หนูว่าเป็นหนูนั่งวินแบบเก่งๆใช่ป่ะแล้วแบบนั่งวินครั้งแรกแบบแบบลมมันแรงใช่ป่ะแล้วหน้าม้าหนูก็เปิดหนูก็พยายามจับจับสะบัดสะบัดแบบจับหน้าม้าอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วแล้วแบบ อารมณ์เหมือนเขาเบรกพอดีอะทุกคนแล้วหนูกำลังแบบ ทำอย่างเงี้ยแล้วหัวหนูไปโขกเขาอะโขกหมวกกันน็อกเขาอะแบบดังปัก <laughs> เขาหันมาถามว่าน้องตบหัวพี่ทำไมอะครับ <laughs> เมื่อกี้น้องตบหัวพี่หรือเปล่า <laughs> เนี่ยผมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หัวหนูโคงไม่ได้ตบหัว <laughs> เออทุกคนจะบอกว่าแบบด้วยความที่เราเดินทางด้วย ด้วยรถสาธารณะบ่อยใช่ไหม เฮ้ยหนูเมาเยอะอีกแล้วหนูบอกมาแป๊บเดียวเออแต่ช่างมันเถอะ อยากเมาแล้วก็ คือก็จะเจอคนหลากหลายรูปแบบมากๆแบบ คือหนูรู้สึกว่าหนู enjoy กับการคุยกับลุงขับแท็กซี่คือไม่ได้หมายถึง enjoy แบบอยากคุยนะคือถ้าเขาคุยด้วยก็คุยได้แบบว่า เรียกว่าเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบ ทำความรู้จัก กับคนใหม่ๆอะไรอย่างงี้ดีกว่าเหมือนแบบบางครั้งเราก็แบบเหนื่อยอะไปไปโรงเรียนแล้วแบบมันเศร้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบก็นั่งรถกลับบ้านแบบเหงาๆแล้วก็แบบ แต่คือมันก็ไม่ได้มีดีเสมอไปบางครั้งมันก็มีแบบแปลกๆงงๆบ้าง นั่งแท็กซี่ไปนั่งฟังเรื่องเราจริงโอ้โหเขาเมาแบบโอ้ยลุงเนี่ยนะ เมื่อวันนะเพิ่งถูกหวยไปได้มาเนี่ยแต่เนี่ยการเล่นหวยนะคือเราก็ลงไปใช่ไหมแต่ถูกกลับมาเราก็ต้องคิดคำนวณว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเสียไปเท่าไหร่บอกอืมใช่ค่ะลุงแล้วงวดล่าสุดนะลุงถูกสองตัวนี้เฮ้ยแล้วลุงได้เลขจากไหนเหรอคะโอ้ยลุงจดลุงคำนวณลุงคำนวณเลยแล้วแล้วหลังเบาะแล้วหลังเบาะคนขับของลุงอ่ะก็คือเป็นสมุดเลข สมุดเลขแบบจดหวยแบบจริงจังเวอร์เวอร์ แบบอุ้ยลุงถูกมาหลายงวดแล้วนี่ก็เลยแบบ ตอนนั้นคิดในใจแหละตอนนั้นคิดในใจแบบเฮ้ยขอเบอร์ติดต่อดีป่าวะ